ครับก็สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาเปลี่ยนสวิตช์ ไฟสูงต่ำของ มิตซูบิชิ ไทรทัน นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ถอดน็อต ฝาครอบพวงมาลัยด้านล่างออกมานะครับ 1 2 ตรงนี้แล้วก็ 3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แกะครอบด้านบนนี้ออกนะครับ พอคลายน็อตออกแล้วตัวนี้ ปึ้งขึ้นไป ชิ้นแรกออกไปแล้วนะครับ ชิ้นที่2ก็ ร่วงลงมาแล้วครับ นี่นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ถอดกิ๊บตรงนี้นะครับง่ายๆดำๆตัวบนแล้วก็ตัวล่าง บีบแล้วก็ดึงออกมานะครับ เรียบร้อย แค่นี้ครับ ส่วนอันนี้ตัวใหม่นะครับ เราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปสวม มันจะมีร่องอยู่นะครับ สมัยนี้ถอดดึง ดังแก๊บนะครับเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทดสอบ เปิดสวิตช์นะครับติดนะครับ